สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วกับจ่าโออเมริกา AROUND THE WORLD วันนี้จ่าขอใช้แพลตฟอร์ม TikTok แล้วก็ ช่องแดงช่องฟ้ากระจายเสียงนะครับ เพราะว่า กงสุลสัญจรจะได้ออกทำงานแล้วนะครับ วันนี้ก็ วันที่ 23 21ถึง23 กุมภาพันธ์นะครับ 2568 วัดพุทธนานาชาติออสตินนะครับ ตรง ใครอยู่ไหน ใครมีคำปรึกษาข้อสงสัย จ่าแนะนำให้ไปถามหน่อยครับว่า กับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสถานการณ์เนี่ยมีอะไรที่ช่วยเหลือพี่น้องแบบบรรเทาทุกข์ไหม ถ้าเกิดอย่างเช่นเนี่ยอย่างผมไม่อยากถามนะ แต่ผมไม่รู้ว่าท่านกงสุลก็คงไม่อยากจะคุยกับจ่านะครับ แต่ถ้าพี่น้องไปเจอท่านนะครับจ่าฝากคำถามหน่อยครับว่า โอเค เข้าใจละถ้ามันหวยออกกับเราเนี่ย แล้วเนี่ย Immigration USCIS หรือ DHS เนี่ยจะติดต่อไปทางกงสุลใช่ไหม แล้วกงสุลประสานงานอย่างไรนะครับ เพื่อให้เราได้เห็นภาพเพื่อเมื่อวันนั้นมันมาถึงแล้ว เข้าใจอยู่ว่าหลาย ๆ ท่านก็คงบอก เฮ้ยจ่าไอ้พวกนี้ไปผิดกฎหมายแล้วอะไรจะให้กงสุลมาตรงมาตอบอะไรเข้าใจครับเข้าใจ แต่มันก็เป็นส่วนหนึ่งของสิทธิ์ของคนการเป็นคนไทยที่พี่ๆน้องๆที่มาทำงานที่เป็นกงสุลเป็นเจ้าหน้าที่เนี่ยที่จะต้องทำงานให้กับประชาชน และนี่คือเป็นส่วนหนึ่งที่อาจจะบรรเทาทุกข์หรือใครข้อสงสัยหลาย ๆ ท่านได้ เพราะว่าเมื่อถูกจับไปแล้วเนี่ยมันเหมือน dark หมด มัน black หมด มันไม่รู้ว่าข้อมูล ผมตอบได้ในเฉพาะช่วงเจ้าหน้าที่ ที่ถูกจับกลุ่มรัดเข้าไป process ขึ้นศาลแต่จากนั้นเนี่ย เราก็อยากจะรู้ว่าทางการไทยเนี่ยประสานงานกันอย่างไร ฝากช่วยถามท่านกงสุลต่างๆ ที่มากงสุลสัญจร พี่น้องเท็กซัสเขตเท็กซัสก็ถือว่าเป็นเขตร้อนแรง ติดกับชายแดนแล้วก็มีคนทะลักเข้ามาเยอะแยะไปหมดทั้งผิดกฎหมายทางธรรมชาติทั้ง overstay เยอะแยะไปหมด ถือว่าเปอร์เซ็นต์เยอะไม่น้อยไปกว่าแคลิฟอร์เนียเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ฝากด้วยครับพี่น้องชาวไทยนะฮะไปนะครับ21 26ที่วัดพุทธนานาชาติออสตินนะครับ พี่น้องชาวไทยแวะเข้าไปถามแวะไปทักทายแล้วช่วยเอาข้อมูลเหล่านั้นมาเล่าสู่กันฟังหน่อย เพราะว่าจ่าเชื่อว่ามีอีกหลายหลายท่านนะครับ ที่อยู่พำนักอยู่ในอเมริกาที่เป็นเชื้อเป็นคนไทยนะครับ ที่อยากทราบข้อมูลนั้นมาก เพราะว่าโอเค เข้าใจละแต่ตอนนี้ก็คืออยู่ด้วยอยู่ในความกลัวอยู่แล้ว เราก็เข้าใจละว่าเรา overstay ทางกงสุลก็ทำอะไรไม่ได้มาก แต่จ่าเชื่อว่าข้อมูลเหล่านี้เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยกงสุลต้องให้ข้อมูลเหล่านี้เราได้แน่ๆนะครับ ยังไงฝากพี่น้องไปถึงตรงนั้นก็ช่วยถามท่านกงสุลหน่อยนะครับว่า เป็นอะไรยังไง process ยังไง หรือว่าเพราะว่าเราจะไม่เป็นเหมือน ที่เราเห็นในคลิปที่เป็นทางลาติโนมีเครื่องบินทหารพาไปส่งนั่นนี่จ่าเชื่อเลยฟันธงเลยว่า เพราะว่าไทยมันไม่ได้เข้าข่าย แบบลาติโนที่เข้ามาทะลักมาทางธรรมชาติก็จะเป็น overstay ซะส่วนใหญ่ เราก็อยากจะได้อยากรู้คำถามหรือว่าเขาไม่สนใจกงสุลเลยเขาจับส่งตั๋วอะไรเงี้ยแต่จ่าคิดว่ามันไม่ใช่อ่ะจ่าเชื่อว่าเขาต้องประสานงานกับกงสุลนะครับ แล้วกงสุลก็ประสานงานแล้วก็ส่งกลับไทย อันนี้ถ้ามันไม่ใช่เป็นความลับสุดยอดอะไรนะ มันเป็นความลับที่เราควรจะรู้อยู่แล้วแหละในสถานการณ์นี้เนี่ย มันเข้าใจอยู่มันก็ไม่ใช่เป็น topic ที่ต้องมานั่งคุยนั่งเล่าเอ้ยถ้าถูกจับเองจะไปอย่างนี้นะ แต่ด้วยสถานการณ์เนี่ยจ่าเชื่อว่าพี่น้องชาวไทยในอเมริกา พร้อมที่จะทำความเข้าใจกับ process มาก ๆ บางคนอยู่กันมา 20 กว่าปีแล้วนะฮะ ไม่ได้กลับไทยเป็น 20 กว่าปี มีจากคุยมา เขาอยู่เพื่อลูกจริงๆอ่ะเขาอยู่เพื่อลูกอ่ะเขาลูกเขาคลอดนี่แล้วอ่ะเขาก็ต้องอยู่เพื่อลูกอ่ะ เขาจะไม่ทิ้งลูกเขาอ่ะ ก็เข้าใจอยู่ตรงนั้นก็เข้าใจ ดาก้าอะไรก็มีเยอะแยะไปหมดยังไง ช่วยฝากด้วยนะครับ แล้วใครได้ข้อมูลยังไง หลังไมค์มาให้จ่าหน่อยครับจ่า ยินดีที่จะนำเสนอเพื่อเผยแพร่ข้อมูลเหล่านั้น มันมีข่าวอีกข่าวนะครับ ที่แบบเยอะแยะไปหมด แล้วก็กระจายไปบางครั้งจ่าก็ยังงงเฮ้ย ข่าวเหล่านี้มันมาจากไหนนะครับ คือแบบนี้ครับ ถ้าพี่น้องคนไหนนะครับ ได้ข้อมูลว่าไอซ์ลง ร้านนี้ร้านนี้นะครับ ช่วยส่งข้อมูลชื่อร้านมาหน่อยครับ เดี๋ยวจ่าจะโทรไปแบบสุภาพสุภาพมานะ แบบ ก็ไม่ได้ไปซ้ำเติมหรืออะไรก็อยากจะถามเพื่อเป็นข้อมูล เพราะว่าถ้ามันไม่จริงเนี่ย มันก็เหมือนกุข่าวแล้วก็สร้างความกลัวอีกละ แต่ถ้ามันจริงเราก็จะบอกว่ามันจริงนะครับ ว่าเหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้ นะฮะเดี๋ยวเนี่ยมีร้านหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวจ่าวางทำคลิปนี้เสร็จเดี๋ยวจ่าจะโทรไป confirm แล้วก็ ลองถามไถ่ดูนะครับ แล้วก็จะได้กระจายข้อมูลให้ถูกต้อง ว่ามันเป็นอะไรยังไง ข้อมูลมันเป็นอะไรยังไง แล้วถ้าจ่าถามอยากจะถามไปอีกว่า มันมีอะไรดึงดูดให้ไอซ์เข้ามา ในอดีตไปสัมภาษณ์แล้วก็ จ้างแต่งไหมแล้วใส่ที่อยู่ระบุร้านอาหารนี้ไหม มีการทุบตีแบบพ่อครัวเมาเหล้าโอ้ยโยน ไอ้พับพีเข้าไปชนหน้าเรียกตำรวจมาเมื่อ 3-4 ปีก่อน 3-4 ปี3-4 ปีก่อนไหม นะแต่ถ้ามันแบบไม่มีอะไรเลยร้านนี้อันนี้ก็น่าสนใจมันยิ่งทำให้เราต้องคิดเยอะละคราวนี้ว่าโอเค มันถึงระดับไหนแล้วแล้วถ้ามันมาถี่มากแบบสุ่มแบบมาแบบไม่มีเหตุและผลที่จะดึงดูดไอซ์เข้ามาเนี่ย อันนี้เราก็ต้องยกระดับในการรับมือไปอีกระดับหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ ต้องดู แล้วร้านอื่นๆล่ะทำไมเพ่งเล็งร้านไทย ทำไมมันมีคำถามที่ แต่ว่าข้อมูลเหล่านี้เนี่ย ถ้าเรายิ่งได้เยอะยิ่งเท่าไหร่ มันยิ่งทำให้เราสามารถ analysis หรือว่าวิเคราะห์ได้ดีนะครับ แล้วก็จะได้เตรียมการ ไม่เชิงว่ารับมือแต่ทำใจให้พร้อม แล้วก็ทำตัว ให้มันพร้อมกับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นในข้างหน้านี้ ยังไงก็ ฝากด้วยครับ ใครมีข้อมูล เดี๋ยวจ่าวางนี่ก็จะโทรละแล้วถ้ามีใครมีข้อมูล ไม่ว่าจะ state ไหนนะครับ ร้านไหนร้านไทย ร้านนวดร้านอะไรร้านอะไรเขาลงไปเนี่ย ยังไงก็ช่วยบอกมาด้วยครับ ยังไงขอให้ทุกท่าน อยู่อย่างปลอดภัยครับ มีสติครับผม เปิดประตูเดินออกอะไรมาก็มองซ้ายมองขวาหน่อยนะครับเนาะแต่พวกนี้เขาไม่ค่อยสุ่มแอบหรอกฮะ ไปก็ไปเลยเดินก็เดินเข้าไปเดินไปก็โชว์ป้ายแบชเดินเข้าไปแล้วก็ แสดงตนว่าทำนู่นทำนี่ทำภารกิจอย่างนี้อย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ โอเค เดี๋ยวจ่าจะมาบอกให้กับไอ้ที่ร้านที่บอกไอซ์ลง13คนนะฮะ ลงไปร้านอาหาร แล้วมีภาพที่แบบจับกล้อง ร้านอาหารนะว่ามีไอซ์เจ้าหน้าที่ลงไป โอ้ ใช่ จ่าคิดว่ามันไม่มีใครปลอมหรอกนะ แต่ ไฟไหม้ที่มาลาบูหรือว่าที่ LA เนี่ย มันยังมีคนปลอมเป็นชุดเครื่องแบบนักดับเพลิงเข้าไปนะถูกจับนะ เหมือนไปตีเนียน จ่าก็ไม่รู้จุดประสงค์อะไรนะเขาแบบหรือว่าเขาอาจจะเป็นโรคจิตหน่อยๆเขาอยากจะเท่อยากจะเป็นเหมือนนักดับเพลิงหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่ามี เพราะฉะนั้นเนี่ยเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ย จะมีคนสวมเป็นไอซ์ไหมจ่าเชื่อว่ามันมีอยู่แล้วแหละ เพราะฉะนั้นต้องระวังด้วยนะครับ ต้องมี make sure ว่า ตรวจ badge number ทุกอย่างมีกล้อง เพราะว่ามิจฉาชีพมันก็จะฉวยโอกาสในช่วงเวลานี้ด้วยเยอะพอสมควร นะครับ โอเคครับ พี่น้อง สู้ๆครับ